ก็เอาหลักฐานมาเดมบอกมันแทงม้าหลายตัวม้าตัวไหนมั่งไงก็เห็นมึงแทงม้าตัวเดียวกูเห็นมึงแทงอยู่ตัวสองตัวนี่แหละไม่เห็นมึงแทงหลายตัวเลยนะก็เอาหลักฐานมาที่คือมันพูดก็พูดได้อะเราต้องเอาหลักฐานมายันกันนะครับเพราะว่าตั้งแต่ตั้งแต่ต้นเนี่ยมันล็อกสเปคแล้วผมว่าเนี่ยปัญหาตรงนี้ต่างหากนะครับที่มันบานปลายมาจนถึงทุกวันนี้ ประเทศไทยเนี่ยมีข้ออ้างเยอะเลย บอกว่า ไม่มีเงินบ้างละ ประเทศไทยไม่ใช่ประเทศยากจนบ้างละ นะครับทั้งๆที่หนึ่งร้อยสิบสองประเทศที่เขาคงเข้าโครงการนี้ นะครับ ตั้งเก้าประเทศในยุโรปก็เป็นประเทศรวยๆทั้งนั้นน่ะทำไมก็ยังเข้าเลย นะ แต่รัฐบาลไทยมันพอมันจะไม่เข้าอ่ะเพราะมันจะล็อกสเปคให้กับไอ้วัคซีน สองยี่ห้อเนี่ยมันมีข้ออ้างหมด และไอ้ข้ออ้างอย่างนี้แหละ ใครเสียหายอ่ะ นะ ประเทศชาติและประชาชนเสียหายนะครับ ตรงนี้ประเด็นตรงนี้ผมว่าแล้วรัฐบาลมันรับผิดชอบตรงไหน มันรับผิดชอบอะไร จนทุกวันนี้นะครับฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ยได้กี่เปอร์เซ็นต์ ประชากรหกสิบห้าล้านคนทุกวันนี้ฉีดได้ถึงสองล้านคนหรือยัง เห็นไหมครับ
สองเข็มสองเข็มยังไม่ถึงครับ
ไม่ นี่ไงฮะเข็มแรกมันก็ไม่ถึงแล้วมันถึงไหมล่ะมันกี่เปอร์เซ็นต์ผมถึงบอกไง แล้วเราจะไปแข่งขันอะไรกับคนในโลกเขาได้ ไม่แข่งขันอะไรครับ หลายประเทศในโลกเนี่ยเขาฉีดไปจนมีภูมิคุ้มกันเนี่ย เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาสามารถเปิดประเทศ ได้แล้ว แต่ประเทศไทยเนี่ยอย่าว่าจะเปิดประเทศเลยคนไทยจะออกนอกประเทศก็ออกไม่ได้ ใช่ไหมครับ วัคซีนที่เราเอามาฉีดกันเนี่ย มันก็มีปัญหาในเรื่องการ ยอมรับในเรื่องคุณภาพบอกว่าถ้าฉีดยี่ห้อนี้ไปเนี่ย เขาไม่รับเขาไม่รับรองเพราะคุณต้องฉีดวัคซีนยี่ห้อที่ทางบางประเทศเขา
แต่แต่ผม
รับรองมาตรฐาน
เอ่ออยากให้คุณวีระชัดเจนอีกรัฐบาลเขาบอกว่าเขาไม่ได้ล็อกสเปคนะครับเพราะว่าเขาเพิ่งมาแถลงล่าสุดว่าเขาไม่ได้มีนโยบายม้าเต็งเขาแทงม้าหลายตัวเขาพูดเมื่อสามวันที่แล้วหรือสองวันที่แล้วคนพูดชื่ออนุทิน
ก็เอาหลักฐานมาเด็ ก็เอาหลักฐานมาเดมบอกมันแทงม้าหลายตัวม้าตัวไหนมั่งไง ก็เห็นมึงแทงม้าตัวเดียวกูเห็นมึงแทงอยู่ตัวสองตัวนี่แหละไม่เห็นมึงแทงหลายตัวเลย นะก็เอาหลักฐานมาที่คือมันพูดก็พูดได้อะนะครับ เราต้องเอาหลักฐานมายันกัน นะครับเพราะว่าตั้งแต่ตั้งแต่ต้นเนี่ย มันล็อกสเปค แล้วผมว่าเนี่ยปัญหาตรงนี้ต่างหากนะครับที่มันบานปลายมาจนถึงทุกวันนี้
คือสรุปของท่านวีระนี่คือมันล็อกไว้สองยี่ห้อใช่ไหมพูดตรง
จริงๆมันล็อกไว้ยี่ห้อเดียว
ๆยี่ห้ออะไรมันล็อกไว้
แอสตราเซเนกา
อ่าหนึ่งล็อกสเปคไว้ที่แอสตราเซเนกาแทงม้าตัวติงโดย
แต่ตอนนั้นเนี่ยมันในเมื่อมันยังไม่ได้เพราะว่ายังผลิตไม่ได้เนี่ยนะครับ
อืม
ก็ต้องไปเอาซิโนแวคเข้ามานะครับ
นี่คือจุดเริ่มต้นของปัญหาทั้งหมด
เอาละเอาเอาง่ายๆอย่างนี้ ถ้าไม่ล็อกสเปคเนี่ยทำไมราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ย ถึงต้องประกาศว่าเขาจะนำเข้าเนี่ย เพราะอะไร เพราะเขาทนไม่ได้ใช่ไหม ที่เห็นประเทศขาดแคลนวัคซีนแล้วเขาจะ ต้อง ไม่รอรัฐบาลแล้วอะ ก็ปัญหาอย่างที่เราก็เห็นอยู่อะครับหรือใครจะเถียง หรือใครจะเถียงว่าไม่จริง
หมายถึงราชวิไลจุฬาภรณ์นี่แหกด่านมะขามเตี้ยของรัฐบาลออกมาเลยว่างั้นเถอะ
แล้วใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมแล้วคุณว่าใช่ไหม
แหกวงล้อมมาเลย
<laughs> แล้วคุณว่าใช่ไหมล่ะ นะ
ดูดูลักษณะน่าจะใช่นะ
อ่านี่อันนี้มันคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะ แล้วก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น อย่างชนิดที่ให้ผ่านเลยไปเฉยๆไม่ได้นะ เออ สังคมไทยเนี่ยอย่างนี้แหละครับคือเห็นว่าอะไรปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคมแล้วเนี่ย หลายคนก็ สงสัยอ่ะสงสัยแต่ไม่กล้าคิดไม่กล้า วิเคราะห์เอง รอคนอื่นมาชี้มาวิเคราะห์ให้ แล้วถ้าคนที่มาชี้มาวิเคราะห์ให้เป็นคนที่น่าเชื่อถือก็จะเชื่อเขาเลย นี่แหละครับคือจุดอ่อนของสังคมไทยที่เราเนี่ยไม่เคยสอนให้คนเราเองคนคนไทยเนี่ยคิดเองคิดให้เป็นเองไม่ต้องไปรอคนอื่น นะครับมาคอยสรุปมาคอยเอ่อวิเคราะห์ให้แล้วก็เชื่อตามๆกันเป็นกระแส ผมว่าเรื่องพวกนี้ถ้าเราเนี่ยรู้จักคิดวิเคราะห์เนี่ยเราก็จะมองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเราก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเบื้องหลังมันซ่อนอะไรไว้ นะ ไอ้นโยบายของรัฐทั้งหลายเนี่ยผมบอกให้เลยครับ คนที่คิดนโยบายเนี่ย นะ ส่วนใหญ่แล้วมันมีวัตถุประสงค์ มันจะมีสักกี่นโยบายที่มันเป็นวัตถุประสงค์หรือเป็นเรื่องที่บริสุทธิ์ เป็นเรื่องที่ไม่มีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง ผมเชื่อว่าหลายเรื่อง ซึ่งส่วนใหญ่ คนคิดนโยบายคนวางแผนเนี่ยมันมีผลประโยชน์เกี่ยวข้อง มันไม่มีใครทำให้ฟรีหรอกครับ มาบริหารประเทศเนี่ยถ้าไม่มีอะไรตอบแทนมันไม่ทำหรอกครับ เราต้องพูดความจริง ไม่ต้องไปอ้อมค้อม ไอการล็อกวัคซีน เพียงยี่ห้อเดียวสองยี่ห้อเนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่ในตัวของมันแล้ว
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวี เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ